พี่ประยุพา80 บาทนับ4ครับ80 บาทนับ4 80 บาทนับ5ครับ80 บาทนับ5พี่ประยุพา80 บาทนับ5พี่น้องเอ้ย80 บาทนับ6พี่นะนับ6พี่ประยุพา80 บาทนับ6พี่ประยุพา80 บาทนับ6นับ7พี่ประยุพา80 บาทนับ7 80 บาทนับ8ครับพี่น้องจ๋า80 บาทนับ8 80 บาทนับ8 80 บาทนับ9 90 บาทคุณธิดารัตน์ขอบคุณครับ90 บาทอ้าวใช้ราคามากกระเทียมอีกน้อยนึงบัดนี้แถมอีกแถมแถมแถม ราคามากระเทียมทีละน้อย90 บาทนับ1คุณธิดารัตน์90 บาทธิดารัตน์90 บาทนับ7 90 บาทนับ8 100 บาทพี่ปัจจุภา ขึ้นหลักร้อยขึ้นหลักร้อยแถมอีก
สวัสดีครับพี่น้องครับผม Tony Buriram ครับ Tony Buriram Tony Buriram ลำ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 นะครับผม <laughs> ครับผมวันนี้ก็สิพามาชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศการขายนะครับ หลังจากที่ช่วงนี้ก็ ซุ่มนะครับทำไม้นะครับทำไม้ก็ จะมีที่ลงคลิปให้เห็นนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่กำลังเริ่มต้นในการทำแคคตัสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงเพื่อเป็นงานอดิเรกหรือว่าเริ่มต้นเข้าสู่สายอาชีพนะครับ ก็วันนี้ก็ผมก็ได้คัดไม้นะครับ บางส่วนที่เป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับ เป็นไม้ถาดเพาะเมล็ดที่มีอายุ ค่อนข้าง จะเริ่มโตแล้วนะครับ ก็พอเรา เห็นไซส์ที่สามารถคัดต้นด่างได้แล้วก็คัดออกไปนะครับ ส่วนที่เหลือที่ส่วนที่ไม่ด่างนะครับ วันนี้ก็ได้ทำการลงนะครับ ลงการขายนะครับ ลงขายโดยวิธีการของผมเป็น ในส่วนของการประมูลนะครับ การประมูลนะครับ ก็ จัดเป็นเซตนะครับ จัดเป็นเซต นะครับ ให้เพื่อนๆมือใหม่นะครับ ได้ใส่ราคามานะครับ หลายๆท่านที่ พบเจอกันในห้องรักแคคตัสนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากเลี้ยงก็สามารถ ไปติดตามผมได้ที่ช่อง Facebook นะครับ อันนี้เป็น Facebook นะครับ Tony Buriram นะครับ แล้วก็ กลุ่มหลักๆที่ผมไลฟ์ขายนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มรักแคคตัสนะครับ ซึ่งในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อผู้ขายนะครับ มีสมาชิกกว่า 200,000 คนนะครับ ก็ตลาดก็คึกคักนะครับ ก็สำหรับท่านไหนที่อยากไปหาไม้นะครับ ไปหาไม้ที่เป็นไม้มือใหม่นะครับ มาลองเลี้ยงก็ลองไปส่องดูนะครับ ถ้าเจอ ต้นไหนที่คิดว่าชอบใจนะครับ ถูกใจราคาพอสู้ได้ก็ ลอง F นะครับ CF นะครับ <laughs> ไปลองเลี้ยงกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ ทำการไลฟ์ไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ เป็นการแบ่งไม้ไปนะครับ แบ่งไม้ไปแล้วก็พูดคุยทักทายเพื่อนๆนะก็ดีใจที่วันนี้มีทั้ง ลูกค้าใหม่นะครับ แล้วก็ลูกค้าเก่าที่แวะเวียนเข้ามานะครับ หลายท่านที่เคยได้ไม้จากผมไกลก็ ไปลองหัดเลี้ยงก็แวะมารับไปเพิ่มเติมนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ด้วยกันนะครับ ที่เพิ่งหัดเลี้ยงนะครับ เพราะว่าไม้ผมเป็นไม่ใช่ไม้ สะสม ไม่ใช่ ไม้ limited edition นะครับก็จะเป็นไม้ หลักบาท หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยนะครับ ไม้หลักพันก็ อาจจะไม่ได้มาไลฟ์ใน ลักษณะไลฟ์สดแบบนี้นะครับ ก็สำหรับท่านที่อยาก เลี้ยงนะครับ ก็สามารถเข้าชมพื้นฐานการเลี้ยงได้ที่ช่อง Tony Buriram นะครับ ส่วนเรื่องการขายนะครับ วันนี้นะครับก็ ในเวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ ผลประกอบการก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ ก็ได้ พอได้ค่าขนมนะครับ พอได้ค่าขนมนะครับ ประมาณกี่ชุดนะ ประมาณ10ชุดนะครับ ประมาณ10ชุด ประมาณ10ชุดนะครับ ประมาณ10ชุดก็ เฉลี่ยก็ ชุดละประมาณ 60-70 บาทนะครับ60-70 บาท อันนี้คือในส่วนของ ไม้ที่เป็นไม้ไม่ด่างนะครับ ส่วนไม้ด่าง ก็มีแบ่งบางส่วนนะครับ ไม้สะสมก็มีแบ่งบางส่วนนะครับ ถ้าเป็นไม้ด่างไม้สะสมก็จะราคาหลักร้อยขึ้นไปนะครับ วันนี้ก็แบ่งได้ประมาณ 3-4 ชุดนะครับก็พอได้สะสมกันไปนะครับ สำหรับแนวทางของการขายนะครับ ของการเลี้ยงแคคตัสนะครับเขาก็จะมีคำหนึ่งที่มาจากผู้ที่ทำการขายแบบมานานแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของ จำนวนนะครับ เพิ่นว่าไงก็ เฮ็ดหลายๆ อย่าขายแพงเพิ่นว่านะครับเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นนี่ในตลาดของแคคตัสนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากเริ่มนะครับ ก็ คนที่ประสบความสำเร็จนะครับหนึ่งคือ ขยันทำเยอะนะครับทำเยอะ พอเราทำเยอะมีไม้ในมือเยอะไม้ทำเอง เวลาเรา อยากขายเนี่ยก็สามารถหยิบขายได้เลยนะครับ ไม่ต้อง คิดเยอะไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรมากนะครับ สามารถแบ่งปันราคาแบ่งปันกันได้นะครับ ก็สำหรับบ่าวโทนี่เองก็พยายามเตือนตัวเองตลอดเวลานะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับตัวเองนะครับ เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบวอกแวกนะครับ <laughs> เป็นคนที่ชอบวอกแวก ยังไม่นิ่งสำหรับการตั้งเป้าหมายนะครับ ก็เริ่ม ช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาโฟกัสที่เป้าหมายของการทำจำนวนนะครับ การทำจำนวนไม้ก็ คลิปที่ลงส่วนใหญ่ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายยูทูบเบอร์นะครับ ก็จะมี คลิปในส่วนของการขยายพันธุ์นะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพาะเมล็ดนะครับชำหน่อการกราฟนะครับกราฟ ซึ่งเหล่านี้คือส่วนที่ เป็นการเร่งจำนวนให้เรานะครับ ถ้าเราทำเยอะเราก็จะได้เยอะนะครับ ถ้าเราได้เยอะมีไม้เยอะเราก็จะมีสต็อกเยอะนะครับเวลาขายแล้วก็ขายอย่างเมามันครับ แต่ถ้าเราขายอย่างเมามันอย่างเดียวนะครับ ไม่ทำไม้ไว้ก็ไม้หมดเนี่ยไม้หมดก็ มันก็จะไม่สมดุลนะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำ แบบไม่มีการจ้างแรงงาน หรือทำแบบด้วยตัวเองนะครับทำแบบด้วยตัวเองก็คือทั้งเป็นผู้ผลิต เป็นผู้ดูแล เป็นผู้เลี้ยง เป็นผู้ขาย เป็นการตลาด เป็นผู้จัดการ <laughs> เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ เป็นสมปีสมปุ้ยนะครับ ก็ต้องวางแผนนิดนึงนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจนะครับ จาก กลุ่มแคคตัสนะครับ หรือเพื่อนๆที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับ ก็ยังไงก็ยังไม่ทิ้งนะครับ ยังไม่ทิ้งยูทูบเบอร์ยังไม่ทิ้งแคคตัสนะครับ ก็จะเอา2อย่างนี้ ให้ควบคู่แล้วก็เดินหน้าไปพร้อมๆกันนะครับ ก็สุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับ ในภาวะวิกฤต แบบนี้นะครับ ทุกอย่างไม่ได้มาอย่างง่ายดายนะครับ วันนี้ วันที่1หวยออกนะครับ ก็ไม่ถูกครับ เพราะไม่ได้ซื้อ <laughs> ออกอย่างนอก27บอกเพิ่นว่านะครับ ผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีโชคเรื่องการเสี่ยงดวงนะครับ ถ้าน้ำลายบ่กระเด็นนี่ น้ำลายไม่กระเด็นออกจากปากนี่ก็คือไม่ค่อยจะได้เงินนะครับ ส่วนใหญ่นี่การได้เงินมาจากการพูด นะการพูดการคุยการสอน การใช้ เสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงเป่าแคนนะครับวิทยากรนะครับ หรือว่า เรื่องทำต้นไม้ก็ โพสต์ขายไม่ค่อยมีคนสนใจซื้อครับ แต่ถ้าเรา มาไลฟ์สดเนี่ยก็โอเคครับ ก็มีเพื่อนๆที่เข้ามา พอได้ขายบ้างนะครับ นี่ก็ พยายามจับจุดครับ แนวทางการขายแบบไหนที่จะเป็นแนวทางของตัวเราเองนะครับ มันเฮาอย่างเดียวเนี่ยมานี่ก็ได้ เอ๊ะมานี่ <laughs> เอ๊ะมานี่ โอเคครับ สุดท้ายก็อย่าลืมครับ เหมือนเดิม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ บ่าว Tony Buriram นะครับ สู้ไปด้วยกันครับ วิกฤตอย่างนี้ครับ ต้องสู้จึงจะชนะนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
คุณแมน60 บาทนับ3 60 บาทนับ4ครับ60 บาทนับ4ครับ60 บาทนับ4 60 บาทนับ5ครับ 60 บาทนับ5 60 บาทนับ5 60 บาทนับ6ครับ60 บาทนับ6อยู่ที่คุณแมนครับ60 บาทนับ6 60 บาทนับ7ครับ60 บาทนับ7 70 บาทคุณธิดารัตน์ครับ70 บาทขอบคุณครับ70 บาทนับ1ครับ70 บาทนับ1 70 บาทนับ1 70 บาทนับ2 70 บาทนับ2คุณธิดารัตน์ครับ70 บาทนับ2 70 บาทนับ3ครับ70 บาทนับ3 70 บาทนับ3 70 บาทนับ4ครับ70 บาทนับ4 70 บาทนับ4 70 บาทนับ5ครับ70 บาทนับ5คุณธิดารัตน์70 บาทนับ5 70 บาทนับ6ครับ70 บาทนับ6 70 บาทนับ6 70 บาทนับ7 70 บาทนับ7 70 บาทนับ8คุณธิดารัตน์70 บาทนับ8 70 บาทนับ8 70 บาทนับ9นับ9และนับ10ครับปิดครับกิ้ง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 ขอบคุณครับคุณธิดารัตน์ capture ครับ2 3 capture กดเต็มครับ60 บาทไม่บวกเพิ่มนะครับค่าส่ง60 บาทไม่บวกเพิ่มนะครับ F เป็นรถ10 ล้อก็60 บาทครับ